สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณไพกำลังออกเดินทางไปออกงานแสดงสินค้าที่หาดใหญ่นะคะ เป็นงานประกาศเกียรติคุณของผู้ประสบความสำเร็จภาคใต้ค่ะ บริษัท Joy and Coin Corporation จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทขายตรงที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย ยอดธุรกิจระดับพันล้านนะคะ และบริษัทสุพรีมเนเชอรัลจำกัด ได้เป็นส่วนหนึ่งในการจำหน่ายสินค้าที่นี่ค่ะ
แล้วพบกันในงานนะคะ
แล้วพบกันในงานนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คุณไพนะคะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้เราแวะที่ปั๊มระหว่างทางเนาะก่อนที่จะไปถึงหาดใหญ่ นี่มาดูปลาเลย ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะปลาคาร์ฟเห็นไหมคะ เนาะเขาบอกว่าปั๊มน้ำมันเนี้ยเป็นปั๊มที่ได้ความสะอาดมาตรฐานโลก เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ดูหลักฐานกันเลยดีกว่า ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ที่หาดใหญ่ บ๊ายบาย
So tell me when you run, I wanna run with you. Tell me where you hide, I wanna come to you. Tell me where you go, I wanna go there too. Even if you fall, I will go down with you. I will be the one who comes to rescue you. Tell me where you go, 'cause I wanna be there too. I hid my secrets in a box. I did exactly what you said, and now I'm feeling so much better. 'Cause you made me forget. So tell me when you run, I wanna run with you. Tell me where you hide, I wanna come to you. Tell me where you go, 'cause I wanna go there too. Even if you fall, I will go down with you. I will be the one who comes to rescue you. Tell me where you go, 'cause I wanna be there too. So tell me when you run, when you run, when you run, when you run. So tell me when you run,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  when you run. You set the world.